ปลูกพืชผักผลไม้ดกและงามดังใจขายได้กำไรเงินดี เกษตรกรทั่วไทยทุกที่ ชาวไร่ชาวสวนชาวนาน้องพี่
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของมารวยทีวี
นายสุชินบุญมาทันครับตำบลสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ ฟังในไอ้วิทยุครับ ของลุงช้างนะครับผมฟังดูแล้วมันดีครับมันดีแล้วผมก็ชอบเปิดตั้งแต่2 ทุ่มยันสว่างครับ ตอนนี้แกใส่นาข้าวแล้วก็สวนเพราะสวนมีทั้งหมด10 กว่าไร่ครับ มีมะนาวมีกระท้อนมีมะม่วงผมว่าจะต่างดีกว่าถ้ามาหว่านแล้วผมว่ามันจะดีดูนะ ปุ๋ยอินทรีย์หอมฟุ้งกระสอบสีเขียวของมารวยทีวีใช้ดีจริงๆ
ปุ๋ยหอมฟุ้งตราพญาเสือ สูตรพิเศษกระสอบสีเขียว ของมารวยทีวีเท่านั้น สนใจติดต่อ 0869696955 0869696955